พัดลม ไฟบ้านตัวนี้ ปรับหน้าเตาได้ครับ ปรับสูงต่ำได้ครับผมแบบ แบบสอดกับแบบขันน็อต ครับผม วิธีการใช้นะพี่ เสียบปลั๊กไอ้หม้อแปลงก่อนครับผม ให้ไฟมันติดไฟมันติดแล้ว เราค่อยมาเสียบปลั๊ก ปลั๊กที่ว่า ไปหาพัดลมออกจากหม้อแปลงไปหาพัดลม เวลาหยุดใช้ให้ถอด ถอดปลั๊กทั้งสองเลยครับผมอย่าลืมไปเสียบ ตัวนี้ไปเสียบไฟบ้านเลยนะครับต้องผ่านหม้อแปลงทุกครั้งครับ